โอ้ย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 ตื่นเต้นนะ
โอ้ย อะไรอะ
เฮ้ยฉันว่าอันนี้มันต้องเป็นเกี่ยวกับพวกสัตว์ประหลาดเฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ยกล้องมันจับได้
เฮ้ย
ดูดิ
มันเป็นเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
เหมือนคนอ่ะมันเดินไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่
เออ
เฮ้ย มันเป็นฉันว่ามันต้องเป็น
เฮ้ยทุกคนเชื่อหรือเปล่าเห็นใช่ไหม
มันต้องเป็นสัตว์ประหลาดในป่าอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มักจะมีสิ่งที่เราเนี่ยไม่สามารถระบุได้ว่ามันเป็นอะไร อ่า อันนี้เป็นเหมือนทะเลสาบ เป็นเหมือนแบบ
เฮ้ยแล้ว
แอ่งน้ำนะ
เฮ้ยแล้วใครอ่ะ
แล้วมันมีอยู่ฝั่งนู้นอะเหมือน
เฮ้ยเหมือนวัว
เหมือนคนเป็นคนปะ
เฮ้ยไม่ใช่ ตอนแรกฉันว่าเหมือนวัว
ฉันว่ามันเป็นเหมือนแบบสัตว์ที่อยู่ในป่าอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเป็นสัตว์ประหลาดคนป่าอะไรเงี้ย
เฮ้ยไม่หรอกเขามา
เขามาหาปลาเงี้ยเหรอ
มาหาปลาอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแล้วมองไม่ชัดอ่ะ
อุ๊ย
กล้องมันจะแบบสั่นๆอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะหมี
อันนี้ หมีเหรอ หมีเหรอ
ในป่าแบบนี้นะ ไม่ใช่อ่ะ อะไรอ่ะตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงตรงนั้นอ่ะ
อะไรอะ
เฮ้ยเหมือนคนอ่ะ
กอริลลา
ใช่เหรอหรือว่าคิงคอง
ไม่แน่ใจอ่ะแต่มันเนี่ยมัน
ลิงหรือเปล่าลิง
มันดำๆเหมือนกอริลลา แต่ป่ามันก็มีอะไรที่แบบว่าเราไม่สามารถระบุได้อ่ะ
แต่มันก็เหมือนคนอยู่นะเหมือนแบบเออ
ใช่มันเป็นเหมือนกอซิลล่าเออไม่ใช่สิกอริลลาอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยแมงมุม
ขยุ้มหลังคา
แมงมุมยักษ์
ใช่เหรอเธอมันเหมือน มันเหมือนตัวอะไรไม่รู้คาน
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันเป็น มันเป็นเหมือนคนแล้วแบบคานอ่ะคานสี่ขา
แล้วมันออกมาจากหลุมอ่ะ
ฉันว่าเป็นซอมบี้ เป็นไปได้
เฮ้ยรถ
ซุปเปอร์คาร์อุ๊ยสวยจังเลยฉันอยากได้สักคันหนึ่ง
เฮ้ยอะไรอ่ะแล้วอะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรอยู่ในพุ่มไม้
อะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย
มันที่ไหนอ่ะ อย่าบอกนะ เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นมือปะ
เฮ้ย เฮ้ยใช่ใช่ เป็นเหมือน
เฮ้ย
เหมือนมือเหี่ยวๆเหมือนเหมือนกิ่งไม้อะแห้งๆอะกรอบๆอะ
เฮ้ย
รอยเท้าโอ้ รอยเท้าอะไรอะทำไมใหญ่มากเลยอะเหมือนเหมือนเท้าคนอยู่นะ
เฮ้ย เฮ้ยกี่ฟุตอะ ว้า
รอยเท้าสิบห้านิ้วบ้าไปแล้ว
ว ยาวมาก
สิบห้านิ้วขนาดนี้เลยนะ
มันต้องโยกเยกแล้วล่ะฉันว่าโยกเยกก็ไม่ใช่อ่ะเนาะ
ตีนขนาดนี้แล้วนะ โยกเยกก็เล็กไปนะแบบเนี้ย
โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะ
หมี
เฮ้ย
มนุษย์หิมะเหรอ
เธอเธอเธอมันวิ่งไปแล้วก็หายไปเลยอ่ะ หายไปในพริบตา
เขาอาจจะมีพลังวิเศษก็ได้เธอที่บอกว่าวิ่งไปแล้วหายตัวอะไรอย่างเงี้ย ป่ะ
วิญญาณคนเธอ
อุ้ย
เฮ้ย เสียวว่ะ
เฮ้ย
เสียวมาก
มันมีแต่แบบความความสงสัยไปหมดเลยอะกับแบบคลิปแบบเนี้ย ฉัน
เอาอันนี้มันแบบเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ม มันมันดีดออกมา
เฮ้ย
ว้าย
งูหรือเปล่า
ไม่มันทำมันเป็นตาคนอะไรจะเห็นไหมเราจะไปเข่าแล้วก็พับเข้ามาอย่างเงี้ย
อุ้ย
วับ วับ เนี่ยเหมือนผีเปรตเลยอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
เหมือนผีเปรตไหม
แต่มันอาจจะมีอะไรก็แบบ ล้มลงมาก็ได้แล้วแบบเราเห็นเป็นภาพอันนี้ไปเองหรือเปล่า
โอ้ เธอ มันเป็นคนขนาดนั้น
มันก็แบบวิญญาณเฮ้ย
ว้าย ว้าย
แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น
The Flash
เฮ้ย ใช่เห รอ
The Flash กับสามล้อถีบ
มันได้เหรอ
แล้วก็หายไปเลย The Flash ในชีวิตจริง อะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ย
อันนี้อาจจะต้องเป็นคนที่แต่งตัว
เธอแต่คนมันจะผอมแห้งแรงน้อยขนาดนี้เลยเหรอ
หุยมันก็มีแหละ
หรอ
เออ
ฉันว่าเป็นกับปะ
ไม่ใช่ คน
ฉันว่าเป็นกับปะ
อ่ะเฮ้ย
อ่ะ ฉันว่าอันนี้ ไม่น่าใช่แล้วล่ะฉันกลัวนะ ขับรถไปเจอกลางคืนแล้วแบบไปเจอแบบเนี้ย
แล้วกวักรถอ่ะแล้วโบกรถเราอ่ะ
แล้วแล้วหน้ามันยิ้มแบบ
เฮ้ยเธอดูหน้ามันดิ
มันยิ้มอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อย่างเงี้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะว้ายกระต่าย
ใช่เหรอ
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นนะ
เขาหลับหรือเปล่า
ก็
เฮ้ยวัว
หนูเหมือน
วัวที่แบบผิดรูปอ่ะเออ
เหมือนวัวผสมแพะผสมแกะผสมกระต่ายอะไรก็ไม่รู้อะ
เฮ้ยเฮ้ยสงสารนะเธอ
วาย อันนี้ไซคลอป
จริงเหรอ
มันมีตาเดียวไงแต่เป็นแพะ
มันมีในโลกเหรอ
ก็เนี่ยก็คลิปเนี่ย มันก็ต้องมีสิเธอ
อันนี้อันนี้ของจริงใช่ไหม
ของจริงเนี่ย เออเนี่ยเธอดูสิขน
ไม่ได้ตัดต่อใช่ไหม
ขนจริงอะไรจริงเนี่ย อี ถ้าโดนมันกัดจะคงจะแบบ
เฮ้ยเธอฟันมันเยอะมากอ่ะมันเป็นปลาอะไรอ่ะ
ฟันมันแหลมมากเลยนะ มันเป็น ปลา
ปลาบูทอง
ปลาบูเลย
ไม่ใช่เหรอ
มันเหมือนปลาไหลเหมือน
เออปลาอะไรก็ไม่รู้อ่ะฟันมันเหมือนจระเข้อ่ะ
แล้วฟันมันแบบ ฟันมันงงใช่มันงงมากเลยอ่ะ นก
อันนี้
ค้างคาวผี อะไร
ผีกระหัง
โหล
ใช่
มันต้องไปกระด้งสิมันผีกระหังนี่
เฮ้ยขังข้าวดูดิดูดิ
ค้างคาวผี เป็นแบบพญามาจุเวตาล อันนี้เป็นเหมือนแบบ
อะไรอ่ะปราสาท
ปราสาทหินพนมรุ้งโอ้
โอ้
โอ้โอ้ ใครอ่ะ
เฮ้ย
ว้ายแล้วก็หายไปเลยอ้าว
ผีอะไรเลยอ่ะ
หายไปเลยคือ คือถ้าเป็นคน
ผีตองเหลือง
ถ้าเป็นคนต้องหลบเร็วมากอ่ะ
ใช่
แต่มันไม่มีที่ให้หลบเลยนะ ทุกอย่างมันโล่งอ่ะ
ก็คือแบบ เฮ้ย เขาว่าจะมาขอส่วนบุญก็ได้
อ๋อ น่ากลัว
อ่ะไข่
อันนี้ไข่ จะเป็นอะไร
เอา
ปะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเป็นสีแบบนั้นล่ะ
อะไรอ่ะ อีอี อี
อี เฮ้ยอะไรอยู่ในนั้นน่ะ
อ๋อก็คือเป็นก็คือเป็นตัวอ่อนแล้วงี้เหรอ
เฮ้ยเธอดูดิ
เฮ้ยไม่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 มันเป็นเหมือน
ไข่เน่าอ่ะแล้วมันมีเชื้ออยู่ในนั้นอ่ะ
อ๋อเนี่ยแล้วมันก็แบบฟักแล้วอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมันใช่เหรอ
ไม่รู
ขนลุ้กอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะแมว
สัตว์ เฮ้ย
เฮ้ยน่าน่า
มันไม่น่าเหมือนแมวแล้วฟันมันเหมือน
ดูดิฟันเฮ้ยฮิปโป
โอ้มันเหมือนหมูเหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วแบบ
เป็นซาก
ขนคือซากซากเนี้ยเหรอ
ซากในทะเลอย่างเงี้ยใช่ว่ามันต้องเป็นสัตว์น้ำ อันนี้อะไร
อะไรอ่ะ
พยูนปลาฉลาม ปลาอะไร
พยูนนี่เธอว่าฉันหรือเปล่า อะไร
เฮ้ยเธอ
อะไร
อ๋อเขาเอาไม้งัดขึ้นมาโอ้ยบ้าเลยตกใจหมดเลย
โอ๊ย
เหมือนปลาฉลาม
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้แจ็คกี้มันว่าพยูนนี่มันมองที่ชิคกี้พายใช่ไหม
อันนี้อะไร
อะไรอ่ะ
พยูน
อะไรอ่ะ
พยูนบ้าเหรอฉันก็บอกผิดนั่นแหละเธอ
อะไรอ่ะทุกคน อย่ากระพริบตา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เสียว
ไม่มีตาขาว
ดูดิ
นี่กลัว
เฮ้ย ไม่มีหูด้วยนะ
มันอาจจะเป็นตัวไอ้ที่นั่นก็ได้แบบ ที่มันเหมือนแบบไซเรนอี เอียวอันนี้ฉันกลัว ผลไม้แบบผลไม้ผลไม้หน้าผีอ่ะ ขนลุก พูดแล้วขนลุก
เหมือนต้นโพอ่ะ
แค่ไหนแล้วมันมีสัตว์ประหลาดอะไรก็ไม่รู้อ่ะติด
เฮ้ยอะไรอ่ะ แมงปอเฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
คล้ายๆหุ่นคนอ่ะเธอ
มันเป็นเหมือนแบบมนุษย์อะไรอย่างงี้ป้าแบบพูดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รูปร่างมันอาจจะคล้ายๆอ่ะแต่แมลงปอ
แมลงปอเหรอ
ใช่
บินล้อเล่นลมไหม ฉันไม่ไหวอ่ะฉันงงแบบแบบฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิ
ทุกอย่างมันลึกลับ